โอ้ my god โอ้ my god โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่า Dino ไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลย
But I'm still shooting. I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the shots. It's like boom, headshot.
สำหรับ mod ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของไดโนเสาร์นะครับคล้ายๆลูกนะครับก็เอาไว้ขับขี่นะครับ ไปไหนตอนไหนได้นะครับ ผมก็ไม่เป็นพิษภัยร้ายอะไรนะครับ ก็มันเป็นมันเป็นอะไรครับมันเป็นหมูนั่นเองนะครับอ่านะครับ อยากขี่ก็เสกหมูมาเลยนะครับนะก็ถ้าไปเล่นในโซโวเราก็จะเจอเป็นตัวไดโนเสาร์เลยนะครับนะโอ้โหนะครับ วิธีการขี่นะครับก็เป็นวิธีของหมูหมูเลยนะครับเนี่ยก็ไปเอาเบ็ดตกอ่าเบ็ดเบ็ดแครอทนะครับ ซึ่งเราต้องใส่ ที่นั่งนะครับเนี่ยใส่เกือกใส่อานนะครับ แล้วก็สามารถขี่ได้นะครับผมนะครับ ตอนเราขี่นะครับ มันจะมีจุดเด่นอยู่หนึ่งจุดนะครับ นั่นก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยแต่ความโอ้โหเต็มหน้าจอเลยนะครับสี่ ห้าแถวเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ mod นี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ สามารถโหลดได้ที่ใต้ description นะครับผมก็นะครับอ่ามันจะเป็น add-on นะครับ ลงด้วย Behavior กับ Resource Pack สองอย่างนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ลงไม่เป็นก็ใต้ description เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ้าวเฮ้ยคุณผู้ชมอยู่แถบนี้เฮ้ยมึงมองอะไรไปทางนู้นน่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเอ้ยเพื่อเป็นอะไรอ่ะการทำคลิปต่อๆไปนะครับน่าสำหรับคลิปนี้ว้าวไปละขี่ไดโนเสาร์นั่นแน่โอ้โหไอ้นั่นก็ตามจังเลยเนาะลูกมันนะเออใช่ไปละ
Yeah.